ครับก็สวัสดีวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะตอนนี้เราก็มากับรถเร็วนะเป็นรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามเก้าจากต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ซึ่งออกจากต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอน สิบเก้า สองห้า นและอุบลเนี่ยปลายทางเนี่ยตามเวลาเนี่ยจะถึงประมาณหกโมง หกโมงสิบห้า นรวมเวลาในการเดินทางก็สิบชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับผมนี่ก็เป็นมุมมองหน้ารถไฟคุยไปกับตาทัศน์ในช่วงเช้าฉันจะให้แกดูช่วงเช้าในสายอุบลนะเขาเรียกว่าอีสานใต้อีสานใต้นะครับผมกับรถเร็วอุบลนะครับผมนะขบวนหนึ่งสามเก้าเมื่อกี้เราก็ผ่านสถานีบุ่งหวายมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันก็ในช่วงเช้านี้อากาศก็จะเย็นนะครับนะในบางพื้นที่ก็จะมีลมกระโชกพัดนะจะสังเกตเห็นพวกธงปลิวสวัยหรือว่าใบไม้กิ่งไม้โดนลมพัดสวัยไปมานะครับผมตอนนี้ตาทัศน์ก็เร่งทำเวลาเพื่อให้เข้าสถานีอุบลราชธานีตรงต่อเวลา เพื่อให้เกิดความมั่นอกมั่นใจแก่ผู้โดยสารนะในที่สัญจรโดยการรถไฟนะเขาจะได้มั่นอกมั่นใจว่าการรถไฟตรงต่อเวลาเนื่องจากตาทัศน์หลีกขบวนรถ เจ็ดสิบสองนะเจ็ดสิบสองนะของผมที่ ที่สถานีห้วยขยุงนะครับผมนะก็ทำให้เกิดการล่าช้าอยู่สองนาทีแต่ทัศน์ก็ต้องเร่งเลยนะครับเร่งเลยนะครับผมนะก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบกว่านาทีแต่ทัศน์ก็ต้องเร่งให้เข้าอุบลราชธานีตรงต่อเวลาตอนนี้ก็เข้าดีแล้วนะครับทางแยกนะครับผมเข้าทางแยกเข้าอุบลนี่ก็คือสถานีปลายทางของรถเร็วขบวนหนึ่งสามเก้านะครับผมนะก็คือสถานีอุบลราชธานี หรือ สถานีสถานีวารินเก่านะครับผมนะเมื่อก่อนชื่อสถานีวาริน แต่ถ้าก็ ปิดคำบังคับการลงห้ามล้อนะครับลงห้ามล้อเพื่อลดความเร็วลงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องผ่านประแจโดยใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสัญญงสัญญาณต่างๆก็เรียบร้อยดีนะครับผมนะสรุปแล้วแต่ถ้าก็เข้าสถานีอุบลราชธานีตรงต่อเวลาแล้วก็รู้สึกภูมิอกภูมิใจนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามันล่ามันล่ามันช้านี่แต่ทัศน์ก็รู้สึกว่าจะกระสับกระส่ายไตพิการอาหารเป็นพิษนอนไม่หลับเลยแหละครับผมนะนอนไม่หลับเพราะว่ามันช้านะหนึ่งนาทีสองนาทีก็คือช้านะครับผมนี่คือบรรยากาศอุบลราชธานีในยามเช้านะครับผมนะอากาศก็จะแห้งๆมีความหนาวนะมันหนาวลงมาอีกครั้งแล้วนะครับนะความหนาวหนาวมาอีกแล้วก็มีลมกันโชกบ้างเป็นบางพื้นที่นะครับผมนะนี่ก็คือบรรยากาศสวยสดงดงามนะขอมอบให้ใครที่อยู่อุบลราชธานีนะที่ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องนะครับวันนี้ขบวนรถหนึ่งสามเก้าของเราผู้โดยสารก็มาเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะยืนกันมาตั้งแต่ต้นทางที่ตาทัศน์ได้ถ่ายให้ดูให้ชมนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยนะครับตาทัศน์ก็ปิดคำบังคับการลงห้ามล้อหยุดขบวนรถนะเพื่อ ให้ผู้โดยสารนะครับผมได้ลงจากขบวนรถเพื่อกลับบ้านกลับช่องกลับ
ผมยังไม่ออก ยังไม่ออกครับเนี่ย
ไปหาลูกหาเมียนะครับผมนะ หาลูกหาเมียกลับบ้านกลับช่องหาญาติพี่น้องนะเพราะถึงปลายทงปลายทางแล้วก็ขอบคุณนะครับผมนะที่โดยสารมาด้วยกันถ้ามีขาดตกบกพร่องหรือว่ากระทบกระแทกกระทั้นเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สบายอกสบายใจก็ต้องขออภัยด้วยด้วยนะครับ เมื่อเมื่อจอดเรียบร้อยก็ทำการตัดรถจักรนะครับแต่ท่านก็ต้องรีบตัดรถจักรเพราะว่าจะต้องเอารถจักรเนี่ยครับผมนะไป ทำการตรวจเติมเชื้อเพลิงแล้วก็ตรวจบำรุงต่างๆนะครับผมนะก็ตัดรถจักรมาเป็นรถจักรตัวเปล่านะครับผมนะแต่ที่สำคัญไม่ไหวแล้วข้าศึกโจมตีตาทัดแย่แล้วนะครับผมในตาทัดก็ต้องจอดนะครับผมนะแล้วก็ให้เขาไปเซ็นชื่อนะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆนะส่วนตาทัดก็ต้องรีบเลยนะครับผมนะรีบไป บ้านพักให้ทันทีทันท่วงทีเลยนะครับเพราะว่าข้าศึกโจมตีแล้วก็ขอขอบขอบคุณนะครับผมนะแล้วก็มาพบมาเจอกันใหม่นะโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ